ก็บ่ให้เห็นเห็นบ่ให้พ่อแล้ว
โดย
ออกนี้เมื่อนอกเมื่อไกลผู้ให้มาใกล้มาทัด
โดย ถึงรถคันนี้ปิ้นให้ได้เงินได้ค้ำรถบ่
โดย ให้คำให้คูณ
ใช้ โคตรมองไหนมองมู ใช้บาทโคตรมองไหน
หัวเพิ่นน่ะ
โคตร
อดหัว
นี่บ่
ชัว
นี่แหละเออ
ให้ค้ำให้คูณเด้อ
อืม
ให้มีแต่โชคแต่ลาภเข้ามา
นี่จะโชคจะลาภและขอพอให้เห็นเห็นบ่
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ก็เนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว มันคือสูงเนาะน้องมูเนาะเพราะว่าจะเตี้ยเออ นี่ นี่ยังไงเนาะ แบบ สำหรับเฮานี่ว่าต่ำอยู่แต่ว่าสำหรับผู้ขาสั้นน่ะคือสูงนะพี่น้องเอ้ย แก้มใหม่ <laughs> นี่หยังพี่น้องก็คือแก้มใหม่มาแต่เซนูบ่
โดย
สบายดีน้องโม คนโก้โกไผพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เด้อน้องโมเด้อเนาะไอ้เป็น เอฟ ซี น้องโมตลอดพี่น้องเนาะ อ่ามีหยังอันนี้คือเดือมหมามาบแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยหากันมาฮอดเมื่อกี้นี่บ่อยนะ
โดย
รถไผนะ
รถเรา
ป๊าด โอ้ไหลหมูได้มาเลยพี่น้องเอ้ยมัน คักแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย รถเจ้าดีบ่
โดย
ไผซื้อให้
ผู้ใหญ่จากฝั่งไทยซื้อให้
เพิ่นมาซื้อให้เองบ่หรือว่าจะไปซื้อเอง
เพิ่นฝากเงินมา
ป้า
แล้วเราไปซื้อ
คือว่าเลยพี่น้องเนาะเป็นตาไล่รถใหม่อยู่เรากับมึงเนี่ยรถเราตัวเก่าแล้วนะ อือเนี่ย พี่น้องเอ้ย คันเก่านี่เนาะ ตั้งไปซื้อรถบ่น้องไปกับไผนะ
โดย ไป เขา ทางผู้ที่เฮ็ดเรือนแล้วเพิ่นไปซื้อก่อน แล้วเพิ่นเลยเอาหนังสือลงไปส่ง แล้วพอดีไปพร้อมเพิ่น
รถสร้าง
ช่างเฮ็ดเรือนชาวต้าหั้นเดะ
อ๋อเป็นยังคือซื้ออยู่พุ่นน้องเห็นนี่ไหน
เพิ่นก็ลงไปซื้อรถ
ซื้ออยู่อยู่เห็นบ่มีรถบ่
มีอยู่ หากแต่ว่าอยู่พู้นมันหลายร้าน
อ๋อมันมีห้านให้เราเลือกหลายบ่อยู่พี่มีจังห้านน้อง
โดย สองบ่
อ๋ออันนี้ห้านห้านใดห้านตึกมอเตอร์บ่ มาเบิ่ง
บ่รู้คือกัน <laughs> ต่อหน้าตลาดเลย
มาเบิ่งก่อน มันน่าสิแม่นเนาะห้านตึกตึกมอเตอร์นี่มันสิมีอิหยังติดอยู่นี่
อ้อ
เอ้ยบ่แม่นเนาะ อันตึกสีห้านแดงบ่
บ่ ตรงกันข้ามนะ คนละฟากทาง
อ๋อ
ร้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอก
จะบ่ห้านเดียวกับห้านอ้ายซื้อเดี๋ยวจังเนาะเท่าไหร่นะน้องนี่น่ะ
ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โดย
อืม ฮ้อนพี่น้องเอ้ย คำว่าเว้าถึกกันนี่เฮาไปสัมภาษณ์อยู่โฮมเฮมก็คือไอ้เนาะน้องหมูเนาะ
บ่เป็นหยังอยู่แดดก็ได้
บ่มันคือแดดแบบนึงนะไปคนพวกพวกเฮาปะ พี่น้องเอ้ย อ้ายว่าแล้วบ่น่าตัดออกเลยต้นดูนี่
แม่นแหละตอนนั้นมันห่มแล้วปัดออกแดด
ก็แดดนะไปเนาะไป
โดย
หาสิมาฮอดพี่น้อง
แม่น
โอ้มีไม้เลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่น้ำมันเต็มถังเลยบ่
โดย เติมเองได้เต็มถังไว้ทั้งงานทั้งตัว
เออทู่อยู่ว่าตัวนี้นะ โอ้เท่าไหร่นะน้องน้องว่าน่ะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
โดย
เพิ่นบ่ลดอีกบ่
เพิ่นเอิ้นสองหมื่นเก้า
เพิ่นว่าสองหมื่นเก้า
โดย
อ๋อ ฉันก็ให้อ้ายไปซื้อกว่าพาไปซื้อกว่า
อ๋อ
อ้ายสิได้ค่าพาไปซื้อได้เปอร์เซ็นต์ได้พี่น้องเอ้ย เอาได้เปอร์เซ็นต์นี่ได้
บ่
ถ้าอ่าผู้หนึงแนะนำมาพี่น้องเนาะ อ่าโอ้คักคักคัก
คือกับคนอยู่บ่หรือว่าคนละ
ฮะ
หรือว่าคนละมอด
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสิพาสิ่งนี่ขับมาเองได้บ่นี่
แม่น
โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมา สิพาเลาะนี่ อ๋อขาแค่นี่
ออกรถใหม่โอ้หรือว่าจังไดนี่เนาะ เรื่องอยากมาชม กับกันพี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่ บ่ยาว มามอบมามอบรถทั้ง น้องน้องหมูบ่
มาเซอร์ไพรส์น้องหมู
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยบ่ยาว มาสิไฟน้องโม
สบายด
สีบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องโมเนาะ
โดย
อ๋อโธ่
ไม่เท่าไหร่นี่บ่บุญ
ฮะ ไม่ ใช้บุมีไม่เจ็ดสิบเก้าหนึ่ง
เจ็ดสิบเก้าวะ
อ่า ไม่
เอา
บนหอดโลสำเร็จนี่มาเนี่ยเนาะ
เบาไป
อ่า
อ่าตุ๊รถใหม่นี่
ซื้อมาแต่ ซื้อมา ซื้อมาแต่ซิโน่ยังบ่ฮอดโลอยู่
แม่นบ่
บ่
แต่เจ็ดสิบเก้าโลเนี่ยเจ็ดสิบเก้าโล
ของแท้บ่นี่
มันในสนุบ่นี่นะ
โดย
อ๋อโชว์พี่น้อง
ฮะ
ของแท้
ของแท้บ่
เบาเงา
ของแท้
ของแท้เลย
ของแท้
ใช้กากาโลโก้มันน่ะ
<laughs> โอ้ขาแค่เฮ้ย
อ่านไว้ได้นี่
ฮะ
โคลาว
ผมแม่น
บ่แม่น จะแม่นน่ะ
ใช้
กินเบาบ่
กินบาร์กับของมาเลย
ของมาเลยบ่
เนี่ย
โอ้ยเราดาวเอาเสื้อแต่นี่นะพี่น้องเลย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
อีืม
เนาะ อ่าต้นห่างมาเลย
มาฮอตกิน
บ่
แม่นแล้วก็ฮอด
บ่ได้แกะกล่องเนาะ
<laughs>
โอ้ยังเดือมมากอีกพี่น้องเลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เราบ่ยอมแกะเลยอันนี้เนาะ
อืมอ่ะอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ออกอีกเลยพี่น้องอันนี้
อืมไผขี่มาให้น่ะ
แสดงว่า
เฮา
ขี่มาเองเลย
ไล่ไล่หลังกันมาได้เฮากับน้องโมนี่เนาะ
โดย
บ่
แม่น เรามาฮอดแล้วก็พอดีเจ้ามาฮอด
เอ
โอ้
ก็
อ
ฮอดสดๆร้อนๆเลย
บ่
ไป คือบ่บอกจะไปเกมาให้
บ่
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ย่านนะ
โธ่ คักแท้นี่น้องโมเนาะถึงมาไอจับกล้องให้
ท่านก็ใช้หลังรถมาได้แล้วเนาะกินนี่
โอ้ผมมาเซอร์ไพรส์เจ้ากว่านี้
เด้อ
โดยโดยเอาสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
<laughs> น้องโมไม่ได้เฮ็ดที่นี่เนาะ
โดย
ตายไปคนแก่นมานำกันนี่เฮ็ดกันที่นี่อันนี้
บ่
ท่านก็เกมารถคันได้ได้กินคักก็ยังพี่น้องเอ้ย
น้องโมไปซื้อกับไผนี่
ไปกับช่าง เพราะช่างกับเซรถช่างเฮ็ดเรือนสตาร์หั้นเดะ
อ๋อเอาบนคิงบ่
ไปน้ำสร้าง
ชื่อ ชื่อสองคันบ่
แม่น ช่างเพิ่นก็ซื้อแล้วก็เลยไปพร้อมเพิ่น
ชื่อเบอร์เดียวกันเลยบ่
บ่
ไปพร้อมกัน
เท่าไหรคันนี้น่ะ
บ่เพิ่น
ราคาเท่าไหร่น้อง
สองหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดเลย
สองหมื่นเจ็ด
โดย
อืม
จะซื้อหันได้น่ะ
ต่อหน้าตลาด
น้องเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าชื่อหั่นใด
บ่รู้ว่าร้านใด
อืม บ่คำเฮาไปซื้อน่ะได้อยู่สองหมื่นหกเนาะ
อยู่หน้าตลาด
และและ
มีเปอร์เซ็นต์ลดเพิ่นลดให้บ่
และเฮาสิได้เปอร์เซ็นต์อีก คืออ้ายพาน้องโมไปซื้อนี่อ้ายสิได้เปอร์เซ็นต์จากเพิ่นเพราะ
เออ
พอได้ซื้อ
โดย
เอ็ม ร้อย กินอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนะ
เพิ่นลดอยู่บ่
จำเบรกจะตัดบ่
เพิ่นเว้านะสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
เพิ่นหลุดสองหมื่นเจ็ด แม่น
โอ้ลดสองพันพู้นเด้
บ่เพิ่นเว้าเพื่อซื้อ
มันก็อยู่อยู่
ชุดเจ้าซื้อเท่าใดจ๊ะ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหก
หากแต่เก่าหั้นได้เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
สองหมื่นหก
มันขึ้นแล้วว่าซั้น
ตัว
ตัวตัว
อ้าว บ่รู้คือกันเนาะ เราก็บ่เคยซื้อเนาะ
โดยโดยโดยดีแล้วไปส่งราคานี่
แม่นี่ดอกเงินมันเฟ้อ
แม่น
เชื่อเพิ่นอยู่ดอกมันก็น่าจะขึ้นดีๆนะ
มากกว่าใส่มักสีนี้บ่
เลือกเองกับมือเลย
โดย
เลือกสีเลย
บ่
แม่น เรามักสีฟ้า
เอาหักเลยนี่
งามได้พี่น้องยอมรับว่าสีนี้มันมันมันแบบคือว่า
เอาเนาะ โอ้ลองมึงเลย
มันเด่นหั้นนะ
ปึ๊บขอเด้อคุณเด้อ เพิ่นกำลัง อะไรนะฮะ ยังพอได้หับขวัญซ้ำนี่
โอ้คักคักคัก้
โอ ค่อยได้ค่อยได้
<laughs> มึงแม่แม่เนาะ
เลยแล้ว
แม่เราอยากให้เยอะนะ เออ
เขาพุ่นเขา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 
อืม
โอ้แห้งแห้งรถใหม่นี่
แหงบ่
แห้งไหมนี่
แม่เราอยากให้
โดย กำลังมาจอดจึกเลยว่าจักเราเช่าฮอดครับ
เนาะ
อ้าวน้องโมยังอยู่สิวะ จอดจึกกับผู้ดีใช่ไหมนะปั๊บเลยนะเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แสดงว่าอะไรกลกันมานี่เนาะ
เนาะ
โดย
แม่น ทางชาติไหนคำว่านั่นก็โอ้ยใส่รถหลังบุญมาคักกว่านี้
อืม
โดย
เฮ็ดกันนี่นี่
อู้น้ำมันก็บ่ปิดนี่
เบิ่ง เฮ้ย แม่ดีๆ
เออโม
โอ้น้องโม
เห็น
ฮะ
อ๋อหอยหูแล้ว มันเต็มถังมันเลยแบบว่างัด
อ๋อ
งัดขึ้นมานะ
น้ำมันเหียบจักฮะใครจะบ่เหียเนาะ
มันเฮ็ดอยากคือหัวสีหัวสาดไปเบิดทุกอย่างเนาะพวกนี้
โอ้มีแถมผัก
พักพักกระใส่นี่บ่อยนะ
เบิ่งเบิ่งเชื่อฮู้จักบ่ว่าเพิ่นชื่อร้านใดเนาะ
เออเบิ่งดูเบิ่งได้บ่เนาะ
ได้
บ่แม่นบ่ดึกมอเตอร์
บ่แม่นอะ
แม่นอยู่ดอก
<coughs> บ่แม่นคำนึกวอเตอร์ต้องมีกระเป๋า
อ๋อต้องมีกระเป๋าติ
แถมเสือ
แถมเสื้อ
แถมลีน
เบิ่งเบิ่ง
เสื้อต่างหากอันนี้นะบ่ได้แถม
แถม
แถมบ่
แถมแถม
แม่
ของข่อยก็มีการแถมแต่มันมันน้ำมันบ่ดีอยู่นี่นะ
อืม
สีงามอยู่เนาะ
งามเลยนี่
สี
เสื้อไอ้อย่างแม่นว่าเอาเด้อ
น้ำเงินตัดดำ
ใส่ขับรถนี่คักเลยพี่น้องเลย
เออ
เนาะ อันคิดเห็นแต่น้องอันนั้นนะ เสื้อสีแดงนี่เห็นผู้หนึงพี่น้องมักใส่
เจ้า
น้องตุน
อ๋อสีเดียวกันนะก็ต้องตุ่นนี่เนาะ
แม่น สีเดียวกันเลย
ขึ้นได้น่ะ
ตุน
ใช่โปน
บางคูน
โอ้เพิ่นก็ได้รถนี่คือกันเด้
แม่นสีเดียวกันเลยกับน้องตุน
เออ
แล้วก็มักเล่ามักใส่เสื้ออันนี้พี่น้องเวลาเราไปตลาด
อืม
มันกันร้อนเด้
ตอนนี้บ้านน้องของแถมนะ
โดย
หมวกก็
หมวกกันน็อกเด้
หมวกกันน็อกแม่นหมวกกันน็อก
มีเหรอวะ
แหละ
กระติกก็ยังบ่ได้ได้บ่
บ่ได้
ปกติก็ได้กระตรงกระติกนำเนาะ
อืม ต้อง
เลยเท่านี้
อืม อืม
ข่อยเบิ่งหมวกกันน็อกข่อยฮู้ได้ว่าห้านใด
สิบห้าผู้ใดของเรา
ฮะ
สิบห้า
เออ
ใช้เตรียมฮับแล้วบ่แม่เตรียม
เอาเลย
ฮับแล้วบ่ฮับแล้วบ่
ฮับแล้วบ่
หับแล้วบ่แม่
ฮะ
ยัง
เอ
กำลังหาอยู่บ่
อ
มาสิมาขึ้นอีกวะ
ลังหาดอกคูณดอกยออยู่ เนาะ
เอา อ๋อดีใจนะแม่น้องเด้อ
อืมอืม
โดย
เนาะ
เนาะ เอาได้รถคันใหม่เลยบัดนี้
รถคันใหม่
อันหลายเนาะ
เนาะ ไปใส่มาใส่มาสะดวก
คือว่า โมเมนต์
บ่รถน้องเพิ่นกับเบิ่งเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อยเคยขี่เคยซ้อมเราอยู่กับรถคันของเราน่ะ
เป็นจังได
เกียร์เดียวสุดทาง
เอามันก็ได้เกียร์เดียว
จักใส่แต่เกียร์เดียว
มียังน้องหมูนี่
ไม่
ใส่ยัง
โอ้อันใส่ท่อ
ไม่คัด
โอ้คัดทอนบ่
เหมือนคัดคอ
บ่งก็หยิบเนาะหยิบทางปลาอันไว้นะ
คักลีนี่เนาะ อันว่าน็อตจับทอกเป็นเหลาไม้ใช่เลย
ขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่ง
ที่ได้บ่นี่
มันเข้าเกียร์บ่ได้บ่
ติดเอา มันเปลี่ยนบ่ได้ กดกลับหลังบ่ได้
เปลี่ยนบ่ได้
อ๋อรุ่นนี้นี่
เหยียบหน้าอย่างเดียว
เท่าไหร่อะน้องหมูซื้อมิดนี่
สองพัน
เอ้า
สองพัน
สองพันบาท สมราคาแล้วสองเนาะ
โอ้แต่ติว่าติดง่ายเด้อเฮ้ย
เออเนาะ
ติดง่ายอยู่
ง่ายเลย
อ่า
อันนี้โคลาวเนาะ
คักเจ้ไป
ไปได้แต่งหน้าเกียร์นะเราอะ ถอยหลังบ่ได้
เกียร์รถ เกียร์รถได้เสียถอยหลังได้
เอ้า
กดกลับหลังบ่ได้
เหยียบเขาเขาปลดเกียร์ได้เนาะ
แม่
เออ นี่มันปลดบ่ได้ได้ต้องเหยียบไปหน้าอย่างเดียว
ทีเดียวนะทางเลย
ได้ที่เกียร์หนึ่งนะ
ได้ ขึ้นไป โอ้ ตำรถเราเด้อบอกแล้ว รถไอ้คันน่ะผมเป็นยังดอกอย่าไปตำรถจะรถไอ้ไม่เล่าหนึ่งแล้ว เขาให้บ่ได้นะญาติได้ไป เขานอกก่อนไว้
เอาแต่ว่าปัดท้ายได้อยู่ได้บุญเด้ แล้วก็สิปัดท้ายให้เบิ่งเด้อ โอ้คักอยู่เนาะรถแห้งอยู่เก่าแล้วก็ได้
โอ้ยาวเลยเนาะ นี่
บัดนี้น้องจะไปเฮ็ดหยังบัดคันนี่นะ
ไปซาเล้งบ่
ซาเล้งบ่
ซาเล้งคักกันเนาะ
ยังบ่รู้ฟังเบิ่ง
ไว้ค้าขายเนาะ
โอ้กับป้าไว้
เซ่น้องมันคือบ่บ่ได้
ได้อยู่มะ
อ๋อเฮ็ดค้าขายขายมักครีบัดนี่พี่น้องเอ้ย
เลย
โอ้ค้าขายเอาขั้นใหม่พี่แหละเนาะขั้นลำบากมันจะเอาไปพี่จ๊ะ
เอาไปทงหน้าเนาะตัวนี้ คือตัวละเนาะ
เงาเนาะ
ที่ว่าน้องน้องไอ้ โมได้ถือรางวัลที่หนึ่งซะดอกเนาะ
ขับรถอะไรน่ะ
มันก็ซ้ำถึงรางวัลที่หนึ่งนะน้องเนาะ
โดย
อ่า เลขออกเมื่อวานนี่มื้อนี้ออกรถซะเนาะ
บ่ ถึงเลขว่านี้เนาะ
ถือเลขว่านี่บ่จ๊ะ
ขับรถอะไรอ่ะรถแล้วเหรอรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
เหมือนได้ไงจักรยาน
ก็งามไปน้องงามงามเนาะ เราบุญขี้บ้างนะบ่
บ่ได้แล้วข้อยเนาะอยู่ข้อยย้านเด้ข้อยมักจับรถไผมักอันนี้รถ
เอาเอา
น้องโม
ครับครับ
ทะเลาะ
พอดีพอดี
ข้อยย้านบ่มีเงิน
อืม
ใช้เลาเด้เนาะ มันล่มหยังมา
กับบ่ว่าตีเนาะน้องโม
เอาเอามีแต่
บ่ให้เลาให้แม่เลาไอ้รับก่อนแม่กำลังแต่งขันห้าอยู่
เออ
อ๋อ
เราเที่ยวหมากเลยแม่เราเที่ยวไม่หาเลย
บ่แม่นบ่
เออเราเที่ยวหมากเนี่ยนะ
บ่
ก็เรื่องได้บ่
เออ เที่ยวหมากเลยน่ะ
บ่
อ่า
มา
อ๋อโดยโดยใช้ใช้ไปเบิ่งพ่อแม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเที่ยวมาเอาดีบ่
เที่ยวหมากดีนะ
มาน้องโมมา ขนมเจ้าเจ้าเจ้า
โดยขอบใจ
ฮะ
เรากำลังหาเทียนอยู่
เมียนบ่
บอกเล่าตี โอ้มาลูกบอกด้วยแม่มักอยู่บ่นี่สีนี่ งามอยู่บ่ งาม
ขี่ลูกขี่ลูกผู้เฒ่า
ขี่มึงด้วยขี่มึงด้วย
ให้ผู้เฒ่านั่งนะประเพณีเพิ่นว่า
ขี่ได้อยู่ผู้ขับต่างหาก
เอานั่งซื่อๆนั่ง
อ๋อ
นั่งบีบเตได้เพิ่นให้นั่งบีบเตให้
ที่บ่เป็นเอาบีบ
บ่เป็นบีบอีก
บีบแต่ก็บ่เป็นบาดนี่เอ้า
ใจหลายมันรถใหม่เนาะ
โอ้ยพี่น้องคักเบิดเท่านี้เนาะ
เอาเอาเอา
สีงามอ่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็
บ่อยู่อยู่เนาะเรือนน่ะ นอนดินแท้
เย็นสบายเกิน
โอ้ยแบบมันมันแดดมาเลยบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นได้อยู่เลยหม้องนี้นะ
แม่น จักหน่อยมันก็แดด
น้องหมูนะไปตัดอันนี้ออกเนาะ ตอนนั้นมันห่มคักกว่านี้ตอนนั้นเนาะ เอามาแต่เซโนผู้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
เข็มไม้เพิ่นยังอัน เท่าไหร่เลยแม่นบ่เพิ่นเบิ่งได้นี่อันนั้นรักมันนี่ บ่
ยังก็
เพิ่นเบิ่งนี่เด้
เด้
เพิ่นเบิ่งนี่เด้ ไปเลขโล
เด้นี่
ฮอดฮอดแปดสิบโลโวยมาพี่ๆมาฮอดตี
แปดสิบผู้ใดบ่ยาวเอ้ย
บ่ว่าเฮ้ย แต่ชิโนมาเขาว่านาเพฮอดแปดสิบโลคือบ่
จักแล้วเราก็บ่รู้
ประมาณ
<chuckles>
บ่ฮอดนะ
แปดสิบนี่ละ มื้อหน้าทางรถตู้ ที่ว่าเพิ่นมารับ ให้น้องน้องหน้าไป เอ่อ ขอนแก่นน่ะ
อืม
เราจับไม้มา เก้าสิบโลแล้วว่ะ
แต่ชิโน หรือว่าแต่บ้านโคก
เดี๋ยวมันโคกมา
ฮอดตาเพก เลย
เก้าสิบโล
อืม ฮอดเนาะเนาะบ่ได้กะ โอ้ คักเลยพี่น้องกันเนาะ บ่ยาวอยาก
ใหม่ล่าสุดเลยเนาะ
อยากได้คือของรถจักรน้องเบลเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้องสาวน้องเบลตานะ
สลามนะ
แม่น อยากได้ ซี พี เอ็กซ์ มาขี่น้องโมคือว่า ซี พี เอ็กซ์ ล่ะ
<laughs> แล้วก็เนาะ คือข้อยก็บ่ข้อย ซี พี เอส นี่เนาะ ซื้อสมพอได้ขี่แล้วก็เอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นคักกว่า
เห็นบ่ อันนี้ใหญ่นะน้องโม
อืม
ซึกเพิ่มราศีให้น้องโมคักเลย
หมวกกันน็อกมันก็หมวกกันน็อกมันแถมสองอันบ่วะ
อืม
อันหนึ่ง อันนี้ของช่าง
เออของช่าง
ช่างเพิ่นมาบ้าน
ลืมบ่
บ่ได้ลืม
ช่างซื้อคันหนึ่งบ่
โดย
โอ้
ซื้อสองคันพร้อมกันเลยเพิ่มรถ
บ่ คนละมื้อ
คนละมื้อ
อ๋อแบบว่าไงสร้างเพิ่นพาไปซื้ออีก
เพิ่นลงไปส่งเอกสารแล้วลงไปพร้อมเพิ่น
เอาเราบ่ได้เปอร์เซ็นต์บ่
บ่รู้แหล้ว <chuckles>
นี่คือกันเนาะ
เนาะโอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ายินดีนำทั้งน้องเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าว่าบุญเป็นกำลังใจให้อีกเด้อ
โดย
เนาะ
เป็นกำลังใจให้มาตลอดน้องโมพี่น้องเลยเนาะ
เลย
อ่าดีใจมันดีใจหลายเนาะหัวแฮก อ่าแบบว่า
อ่า
แน่นหนาบัดนี้เนาะ
เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ซ้ำสิปลูกบัดนี้น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
โดย
ปลูกสลงสลี
งวดนี้บ่ได้เข้ามาได้เลยเนาะ
เข้าบ่ได้
เขาได้ก็ยอมกันได้เนาะ
<chuckles>
เราอย่าลืมอัดประตูกัน
<laughs>
ถ้า
เท่านั้นแหละ
อืม
อืม
เขาเขางัวเขาได้ก็ย่อมกันบ่
ยอมกันนะ
น้องได้หยังมากินจ้ะมื้อนี้ไปที่คาสิโนน่ะ
ซื้อแล้วนะ ซี้นโลหนึ่ง
ซี้นโลนึง
โดย
อืมถูกซื้อนะเจ้าของกินยากแท้
ไปจ้ะไปเรือนครัว ไปมาจัดการ
ฮะ
ลาบซีในน้องมันกิน
มา มานั่งอยู่เตียงมันร้อนร้อน
มาเปลืองข่อยอีกแล้วน้องโมอ่ะ
เออ
นี่นางเลย
ไปไปไป มีหยังมาต้อนก็ต้อนเอาเด้
อืม
ถ้ากิน
เพราะมันมันมันต้องแบบว่า
ลาบ
สนองกันได้น้องบ่แลงน้องมีหยังมาล้างบ่แลง
โดย <laughs>
มันจะน้ำเปล่านะน้องเนาะ
โดย
บ่ต้องแบบว่าช่วงออกมาจากเฮือนน้องนานี่ น้ำโค้กน้ำเค้กจักสองขวดก็ดีเนาะ
โดย
ร้อนจ้ำ พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
มันสิได้อ่า แล้วสิได้รดน้ำให้รถเจ้า ไปทางปลอดปลอดภัยถ้ามันบ่ปานใดเด้
มันบ่ร้อนบ่
เนาะ มันบ่ร้อน <laughs> ว่าเล่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ก็แลมน้องเพิ่นได้ดอกเนาะ
เอาเล่นเกมลีเจ้าเนาะ
เกมดีซื้อมากินดีนะ แล้วก็โอ้หรอว่าขอเห็นในนั้น
โดยโดย
อ๋อคันใหม่พี่น้องกับคันเก่าเนาะ พี่น้องเอ้ย เนาะ รถ ฉู่ของใหม่ไว้เราพี่น้อง เออ คัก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 พี่น้องเอ้ย คันนี้ก็แต่ว่าแต่ตัดคักเลย น้ำมันมันเปลืองบ่น้องหมูสีแดง
เปลือง
เปลืองบ่
โดย
ลนไป
จากเก่าเนาะ
เป็นจักรเก่า
แม่น
พี่น้องเนาะแต่มันเฮ็ดมาแบบ แบบหัวสีดล้วนๆเลยเนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นกระวิวแต่ว่าคือ
แต่คันหนึ่งมันก็ทนอยู่เราซื้อสองพันตั้งแต่
ไผคือขายถูกแท้
เงินบาทร้อยยี่สิบห้า สี่ห้าปีปีนี้แหละห้าปีหกปีแล้ว
อันจะซื้อแต่ซื้อนี่นะ
โดย
แต่กี้จะซื้อนี่มันไม่กว่านี้เนาะ
แม่น
ยัง
สองพัน <laughs>
อ๋อสภาพมันไปซื้อน้ำไผน่ะ
เขาซื้อมาให้ตั้งแต่อันน่ะ ตั้งอยู่บ้านหยังแหละเพิ่นซื้อมาให้เงินเราไปตอนนั้นเราก็ไปเฮ็ดงานอยู่ป่ายานะ ก็เลยได้รถจักรคันหนึ่ง
อ๋อ พาอุดำอุไดเพิ่นพี่น้องเนาะตู้เย็นก็มีเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังแบบดั้งเดิมคือแตะกี้เลยเนาะพี่น้องใส่น้ำอุน้ำหยัง
โดย
คืออ่าสมัยแต่ก่อนแต่กี้เลยนะเนาะ อืม เอาดีมกดีใจน้ำทั้งน้องโมหลายๆก็เบิ่งจากหมวกกันน็อกนี่เด้อ อ่าเป็นห้านเดียวกับข่อยซื้อรถข่อยนี่ข่อยข่อยเบิ่งหมวกกันน็อกนี่ แม่นบ่
จักแล้วเราก็บ่รู้ว่าจะซื้อร้านใด
บ่ คือพอมันอันเดียวกันเลยนี่เบิ่งกัน นี่ อ่าเรากำลังสิ รับพี่น้องกันเนาะ คอนรถใหม่แล้วพี่น้อง อืม คัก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  ดีมกดีใจพี่น้องเอ้ย ส่วนมากน้องโมนี่ใช้งานไปไส
ขึ้น ไปธรรมดานำบ้านนี่แหละไปเวียกไปหยังไปตลาดตะลี
อ
หลายืเราบ่ได้ไปไกลดอก
ม คือบ่คอยทำไม
<laughs>
เมื่อยบ่
ถ้าว่าเมื่อยก็บ่ปานใด
เอ้ย
<laughs>
เสียงอ้อยอ้อยอยู่พี่น้องกันเนาะ อ่าได้ลังกันมาแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
พอดีจอดปุ๊บกะห่วยน้องมูชวนมาอยู่จักตัวหันแม่นดีพี่น้องเอ้ยเราก็ยังบี
อันแนวอ้าเอาหยังคือแนมเห็น <laughs> อยู่ดู โอ้คิดดูสิแนมเห็นหั้นนะ
อืม ฮ่าคักคักพี่น้องกันเนาะรถใหม่ป้ายแรง
ยังบ่ทันมีป้าย
น้องไปยิงเองนักไปเนาะ
<laughs> แม่น
ว่าง่ายแต่บ่ได้ใส่เลย ขาดแล้ว คักคักคือเนาะ รถใหม่ป้ายแดง ว่าง่ายรถน็อตเฮียวะ น็อตตัวนี้ น็อตหางปลามันนี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ไปซื้อใส่อยู่ อืม มีห้านเบียดมีบ่เนาะอันห้านเบียดนี่เพิ่นมีน็อตขายเบิดบ่
มีแล้ววะ <laughs> เราก็บ่รู้
อันแล้วก็เอารถมันเพมันมันมันไปนี่จุมเจ้าเอารถไปซ่อมไปแปลงอยู่ไส
ล่าสุดเราก็ไปแปลงอยู่ดงเห็น
อยู่บ้านบ่ได้มีบ่ห้านแปลงรถ
มีหากร้านบ่ใหญ่หั้นน่ะ
คล้ายๆแบบมันมันมันเข้าบ่ถึงเครื่องมือบ่
โดย
อ๋อ เอาเอามาหดได้ เฮ็ดได้ไปตู้เอ้ย <laughs> เราวะ ซื้อเองก็เป็นเนาะเราก็เนาะ
<laughs>
<laughs> ซื้อรถซื้อร่างเองก็เป็นเนาะเออพี่น้องเอ้ยธรรมดาให้น้องโมเลย
ขึ้นลงมาเราก็คิดย้านแหน่ขาก็บ่ถึงแหน่รถมันแบบว่ามันสูงหั้นน่ะ
สูงวะนี่น้องโม
สูง
อืม
ย้าน <laughs> เราก็บ่เคยขึ้นรถออกตัวผู้มาจักเทื่อ มีแต่ขึ้นแถวบ้าน
เออบัดขับมาเองอีกดิ
แม่นรถก็หลาย
เพิ่นว่าว่าตาม ตามอยู่บ้านอ้าย คืออยู่บ้านอ้ายนี่ <coughs> จักเป็นจังไดเด้อพี่น้องเอ้ยคล้ายๆว่า ถ้ารถ เฮาออกมาเองนี่เพิ่นบ่ให้เจ้าของขับเลยอยู่บ้านอ้ายนะ
อืม
คืออ้ายไปออกรถนี่ต้องเอาคนอื่นได้ไปขับให้ เปิ้
อันนี้ขับมาเองเลย
นี่ขับมาเองเลย
<laughs> โดย
คักอี
<laughs>
ฮ่าฮ้อนแท้พี่น้อง ฮ้อนเอาฮ้อนเอา ใช้ได้บ่มีตู้ คนได้บ่พี่น้องเอ้ยครับ
คือเต็งนี่ก็บ่เว้าดอก
ยังหึงบ่
ไกลแล้ว
เบิ่งดอกตี้เนาะ
โดย
เฮ็ดน้ำมุนน้ำหยังสดซิดปิดปึ๊ดชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันมาก่อน
อืมมีน้ำเย็นบ่นะ
บ่มีเด้
เออ คือว่าย่างขึ้นไปไม่ถามสิดอกมีมามีกินอยู่
บ่ได้
เพลงนี่
นี่เพิ่นเพิ่นว่าแต่งคันหยังนะคันหาบ่
โดย
คันหา
ถูกเพิ่น เอา เอาดอกแม่ก็
เป็นจะบ่เจ้าก็ได้
จับตัวหนึ่งกับวิทตัวหนึ่งนะอันนี้ก็
บ่ลอง
เอาดอก
ลองขับเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง เพิ่นให้ผู้เฒ่าได้ขับเนาะบ่บุญเนาะ
<laughs> ขับรถในแห่งที่เจริญแล้วลูกเอ้ย
กำลังกาเกียมบาดนี้พี่น้องเนาะ
เห็นขับรถ
คันห้าแต่งคันหก
ฮะ
ยกมือเอา สิ่งของ
ใช่นะโอ้
ให้มันให้ยืนให้คำให้คูณเด้อบาดนี้เนาะ
เดี๋ยว
อ่า มา
มามามามีตู้
น้ำหอมใส่บาดพี่น้องไป
เอาเอาเอายกยกพี่น้องมัน
อึบอึบ
โคตรเลยโคตรที่หัววุ้นนี่ อย่าว่าใส่ไม้ไอ้เด้ เฮ็ดนี่แหละเพิ่นว่ายกคันหาขึ้นหัวนะ
มีกันหา มาเด้อบัดนี้เด้อให้ค้ำให้คูณได้ให้มันให้ยอ มีกันหา โตบ่ให้เห็นเห็นบ่ให้พ่อแล้ว
เลย
ออกนี้เมื่อนอกเมื่อไกลผู้มาไกลมาทัด
โอ้ย ถึงรถคันนี้ปิ้นให้ได้เงินได้ค้ำรถบ่
โดย ให้ค้ำให้คูณ
ใช้ โคตรมองได้น้องมู ใช้บาทโคตรมองได้
รถรถจะหัวเพิ่นละ
หด
โคตร
นี่บ่
แต่หัวนี่แหละ
ชัว
อ่า
เออ
ให้ค้ำให้คูณเด้อมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามา
อืม นี่จะโชคแต่ลาภและขอพอให้เห็นเห็นบ่ให้พ่อและ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
เลย
ให้ค้ำให้คูณ
มาค้ำมาคูณ
ลาบนี่ไล่เท่ละบะเลงนี่ สะไล่ไล่เท่ละลาบนี่
เลย
เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแ
สื่อว่าอะไรเด้
อ่า
รง
อ่าจะดีมีแฮง
และ
ค้ำคูณค้ำคูณ
คำคุณคำคุณ
ตลอดปลอดภัยเนาะ
ตลอด
โดย
ไปฮอดจอดถึงได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
ปลอดภัย อ่าแต่
อืม
เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ
ร้อยใช้ฝ่ายบ่มีบ่เบิดบ่ฝ่าย
ต้องบีบเตะสามเทื่อแล้ววะพี่ตู้ตามหลักมันน่ะ
แม่
ไอ้ก็มีก็บ่
บีบน้องโม บีบเตะสามเทื่อ เข้าแล้ววะสามครบสามหรือยัง
ฝ่ายออกมา
คักๆพี่น้อง มีคลื่นเนาะ
ให้รถบัส
ทุกอย่างมันมีคลื่นพี่น้องเลย
ถูกเอา
มาเฮีย
ผู้ใหญ่แท้แม่ตัวน้อยบ่มีบ่
บ่มีแล้วก็บ่โกเอาใหม่
อืม
ก็เอาไม้ก็ได้แม่สังผูกก็ได้เป็นยังเนาะ
ก็ก่อน
เนาะ
ก็
ผูกน้อยๆก็ได้
อืม
ผูกใช้หม่องนี่มันนี่นี่นี่ ผูกใช้หม่องอื่นมันสิของมันยากๆเลยข่อยนะ
<laughs> นั่นละ
มันจะคือขี้ได้แบบนึงนะ
อืม
ป้าซะพี่น้องเลยดีมกดีใจอำท่องมุงน้องงูหลายๆได้เสร็จเด้อน้องงูเด้อเนาะ
เออ
โดย
ยินดีนำสำหรับรถคันใหม่ป้ายท่านได้มีพี่น้องเลยเนาะ
โดย
รถอ่ามาเลเซียบ่ กะคักอยู่พี่น้องก็ขี่จน
ถามน้องหมูแล้วน้องหมูซื้อเพิ่นว่ารถหยัง รถยี่ห้อหยัง
จักลืมแล้วก็
มาเลเซียเนี่ยเนาะ
อืม
รถมาเลพี่น้องเลย
แม่นรถมาเล
รถมาเลย
รถมาเลอ่า
จินเบาบ่
โดยกะ คักพี่น้องก็ขี่ก็ธรรมดาเนาะน้ำมันก็ ก็ไปของโบตูนนั่นแหละ อันเดียวกันกับของโบตูนนะ
อืม
พี่น้องก็ขี่นี่ห่วยเว้าเป็นแปลนเนาะ จนกระดูกขมอแห้งบ่ตายพี่น้องรถเพราะว่ามันตายแล้วเขาไปซ่อมอีกเด้ รถเนี่ยมาเขาซ่อมได้เนาะ
แม่นแต่คนนี่ซ่อมบ่ได้
พี่น้องเอ้ย คนก็ไล่อยู่บางเทื่อ <laughs> เอายินดีน้องมูเด้อสวัสดีเนาะ
โดย
มีแต่อ้ายสิไป ปุ่นแหละตั้งเฮือนน้องนาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นได้ไดเนาะ ไปเยี่ยมเมืองยามเมืองน้องนาก่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่เพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังนะเพิ่นว่าเฮ็ดคือน้องมูนะ
กะแลง
กะแรงเออสิไปอันกะแรงพุ่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย แม่นเราก็ว่าสิไปอยู่ <laughs> โดยเพราะว่ากดแต่เพิ่นมายังบ่ทันได้ไป
น้องมูก็สิไปเนาะ น้องมูยังบ่ได้เห็นเทื่อเนาะ
ยัง
โดยโดยไปซะน้องสบายดีกันเด้อซะน้องเด้อยินดีนำเด้อหลายเนาะ
โดย
ตา เด้อมาให้ขอไม้คืนแน่ โดยเอาบ่บุญสบายดีก่อนนะบ่บุญเด้อเนาะคันเก่ากับคันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ยินดีนำน้องโมเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ได้รถ จักรคันใหม่พี่น้องเนาะก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยคักอีหลี น้องเพิ่นกำลังสิขี่ออกไปเบิ่งก่อน สั่นอีหลีขาน้องโมก็เนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้ว <laughs> มันคือสูงเนาะน้องโมเนาะเพราะว่าจะเตี้ยเออ นี่ นี่ยังไงเนาะ แบบ สำหรับเฮานี่ว่าต่ำอยู่แต่ว่าสำหรับผู้ขาสั้นน่ะคือสูงนะพี่น้องเอ้ย เนาะ เออ ไปซะพี่น้องเอ้ย เว้าหลายเทื่อแล้วเนาะต้อง ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดคุสู่สุคนนะพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดี